สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับร้าน บีท ไบค์ ช็อป ร้านเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับ ร้าน บีท ไบค์ ช็อป ตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลองสองซอยสิบเก้านะครับ ติดกับโลตัสคลองสอง วันนี้ผมจะพามาชม Kawasaki Vulcan นะครับ หกห้าศูนย์ เอส ABS ปี สองพันสิบห้า สีขาวเท่คันนี้ รถสภาพนางฟ้านะครับ ไม่มีล้มไม่มีชน ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพ สวยมากๆครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมว่า Vulcan หกห้าศูนย์ เอส คันนี้วิ่งมากี่โลแล้วไปชมกัน วิ่งมา หกพันหกร้อยสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าน้อยมากๆ ไมล์แท้นะครับ ไม่มีการกอไมล์รับประกัน เดี๋ยวผมจะพามาชมต่อเลยว่ารอบๆคันของ Vulcan หกห้าศูนย์ เอส คันนี้ สภาพเป็นยังไงมาบ้าง ไปชมกัน จานเบรกหน้าไม่มีเส้นไม่มีรอย สวยครับ ดอกยางหน้าเต็มครับ ปั๊มล่างนิชชินตรงรุ่นนะครับ สภาพแฟริ่งสวยครับ ถังไม่มีบุบ สีเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะครับ สภาพเครื่อง แข็งไม่มีรอย ไม่มีแกะเดิมจากโรงงาน สภาพท่อสวยนะครับ ท่อเดิมครับ สภาพใสมากๆ จานเบรกหลังไม่มีเส้นไม่มีรอย สวยครับ ดอกยางหลังเต็มครับ รถสภาพสวยนะครับ Vulcan หกห้าศูนย์ เอส คันนี้ โซ่สเตอร์สะอาดสวยครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมต่อเลยว่า Vulcan หกห้าศูนย์ เอส คันนี้ได้เพิ่มของแต่งอะไรมาบ้าง ชมกัน เปลี่ยนโคมไฟหน้ามาใหม่นะครับ เป็นโคมไฟหน้า แอล อี ดี เท่มากๆ แต่งครับ กระจกมองข้างแต่งครับ มาพร้อมกับปี๊บสองใบนะครับ ซ้ายขวาแต่งครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงเครื่อง Vulcan หกห้าศูนย์ เอส จะเป็นยังไงบ้างไปฟังกัน สำหรับแวนแคน หกห้าศูนย์ เอส คันนี้เสียงเครื่องปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงท่อเดิมผ่าว่าจะดังเพราะแบบไหนไปฟังกัน สำหรับแวนแคน หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ คันนี้ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ แต่ไฟเลี้ยว ไฟขอทาง ไฟสูงไฟต่ำ ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ สำหรับ Kawasaki Vulcan หกห้าศูนย์ เอส ABS ปี สองพันสิบห้า สีขาวเท่คันนี้ ร้านบีไบช็อปได้ตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ดาว สองหมื่นเก้าพัน บาท ร้านบีไบช็อปโปรลดสุดประเทศ ฟรีค่าจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน ส่งฟรีทั่วประเทศ ลดจากหน้าป้าย หนึ่งหมื่น บาท ถึง หกหมื่น บาท ทุกคันในร้าน รับประกันเครื่องระบบไฟ หนึ่ง เดือนเต็ม รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจ บีทไบค์ ช็อป ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ